กิซซี่แบร์บูครับหนึ่งสองสามครับแพ้กลับมาที่ลายเหนือสี่สองน้องแทมและเบอร์สองเอ็ดเวิร์ดครับ แล้วยังไงครับแมสซิมัสครับหนิงเข้าไปไล่ครับ หนิงไล่กวดแมสซิมัสโยนเข้า
ไล่ครับพอเพียงไม่ใช่ท็อปปิ้งเข้าไม้หมิงหมิงล็อกไปทางซ้าย
หนิง
วนลูกอยู่หาคนส่งเลยหน้าบอลแล้วยิงเข้าไปลูกนี้ติดเซฟโกลี่
หนิงเข้ามาไล่ครับหนิงกับแมสซิมัสหนิงเข้าไปไล่กวดแล้วผมลาเต้ส่งให้กับแมสซิมัสทางซ้ายแมสซิมัสส่งกลับทอนให้กับ ลาเต้ลาเต้เข้าซ้ายเข้าขวา
จะยิงเข้าไปลูกนี้เป็นล้ำหน้านะครับ
ออฟหนิงได้ลูกหนิงพยายามจะไปครับหนิงขึ้นไปทางซ้ายครับผมเบอร์หกครับ เจอลุมสองหนิงยังครองลูกได้อยู่ทอนกลับมาให้กับเฉินเฉินเรียกบอลแล้วเข้าซ้ายหนิงหนิงล็อกซ้ายล็อกขวาหาที่ว่างครับเปิดเข้า
เปิด เอวาเข้ามาช่วยและติดขาลาเต้เตะไปคืนหลังหมิงเข้าไปไล่กวดครับ
เจอกับแม็กซิมัส ไล่ได้ดีครับ
หมิงการได้ดีครับผม
เฉินครับเฉิน
ที่แบร์สองแล้วนักล่าสามครับ
หนิง หนิงขึ้นจากซ้ายแทนครับ แล้วเบรกหลอกทีนึงหนิงจะคืนกลับเข้ากลางยังติดหมาอยู่
ส่งให้กับเอ็ดเวิร์ดแทนหนิงตัดลูกออกไปได้ก่อน
หนิงกับลาเต้ครับ หนิงกับแม็กซิมัสอีกทีนึงครับ แล้วแม็ก
หมิงเข้ามาช่วย อีกทีหนึ่งหรือเปล่าครับนาคราชเก็บลูกได้โอ้โหหมิงไล่ดีจริงครับ แต่ว่าเลยไปเรื่อยนะ ครับ คืนมาเป็นสี่คนแล้วครับ สำหรับไอซ์ฮอกกี้นี่ถ้าทางทีมที่เสียเปรียบอยู่โดนยิงประตู มาที่หมิงหมิงเจอกับออสติน ไม่ล้มครับ ถือว่าเล่นกันได้ดีนะครับสำหรับเด็กๆทั้งสองทีมนะครับไม่น่าเชื่อว่าเป็นเด็กอายุไม่ถึงสิบขวบเท่านั้นนะครับ ใช่ครับหมิงง้างไม้รอแมทธิมัส แมทธิมัส ล็อกหลอก หลอกตัวเองไปนิดนึงพอเพียงเปลี่ยนลูกมาหมิงตามไม่เก็บเจอกับแทมครับ แล้วคอยหายโยนหลังตรงหลังลูกไหลมา คิวครับเข้าไปช่วยครับ เจอกับแทม โอ้ยคิวตัดเกมได้ดีครับ หมิงกับแมสซิมัสทีนะครับหมิงแย่ไม้เข้าไปแมสซิมัสเลื้อยเข้ามาแดนกลางกลับมาต้องหวีนะผมหมดเวลาทั้งสามพี่เหรียญนะครับต้องบอกว่ายอดเยี่ยมทั้งสองทีมนะครับ ครับ ยังดักจะฟ้าจะฝ่าไปหมิงเข้ามาไล่กดดันอีกทีนึงหมิงครับผมหมิงขึ้นจากขวาหมิงหมิงยิงไปก่อนนะครับผมจะดัมหมิงเข้ามาไล่กวดอยู่ครับผมยังดักขึ้นมาอลัน นบขวาลูกมาหมิงเข้ามาไล่หมิงเข้ามากดดันเจอกับอลันครับหมิงกับเอ็ดเวิร์ดช่วยกันไล่อยู่อลันส่งมาทางปีกขวาให้เจฟฟินโอ้โหหมิงลงมา ลูกนี้ใช้ได้ครับหมิงเข้าไปไล่กวดแล้วเคาะไม้ทำให้กิฟฟินเสียจังหวะนิดนึง เป็นหมิงหมิงไปแล้วครับหมิงเจอกับเอเจครับเอเจเข้ามาช่วยอยู่หมิงวนลูกหมิงยังไม่ล้มครับไปต่อครับหมิง โอ้โหวันนี้หมิงไล่ดีจริงครับ อัดเบียดกันอยู่ที่ริมบอร์ด ไม่ยอมแพ้หมิงกับเอเจครั้งหนึ่ง โอ้โหวันนี้ไล่ได้ยอดเยี่ยมครับ ลูกไหลมาถึงเอเจแล้วหมิงกับเอเจครั้งหนึ่งหมิงวิ่งไปเจอเวลาหมิงเอาตัวเข้าแทรกครับ แต่เอาไม่เอาบอลไปด้วยครับ แล้วปีตันส่งลูกเสิร์ฟยาวมาให้กับหมิงหมิงถึงลูกก่อนครับหมิงวนไปให้กับทางเอ็ดเวิร์ดเอ็ดเวิร์ดหมิงหมิงจะยิงเลยครับไม่ได้ครับหมิงเข้าไปช่วยหน่อยครับ ไม่ทันแล้วผมยังทันได้ลูกลูกไหลมาถึงพี่ตั้นพี่ตั้นสแลปเข้าไป ยังไม่ได้ครับเอเจทางซ้ายมีเพื่อนครับ หมิงก็มาลุมสามนะครับหมิงรีบเคลียร์โอ้ลูกมันไหลไหลไปไม่ถูกไม้สักคนนะครับเอ็มครับไปต่อเอาไม้หักครับ ไม้หักไปก่อนอยู่กลางสนามนะครับหมิง กับพีตัน ครับช่วยเติมส่งมาให้หมิงเข้าไม้ครับ อ๋อหมิงเล่นอยู่สี่ครับผม ต่อลูกให้กับนภัสเข้าสายนภัสง้างแล้วยิงไปไม่ตรงกรอบครับเอก มาที่หมิงที่หนึ่งพีเจส่งให้หมิง ลูกยังติดไม้อยู่ นักกีฬาซึ่งกันและกันครับ
ทาง Grizzly Bears เปลี่ยนลายครับหมิง อีเซิง โซและกาแฟครับ ทาง ไอ บี ได้ลูก ไอ บี แบ็คแฮนด์มา
อีเซิง
เอาตัวรอดไปได้แล้วมาที่หมิง หมิงขึ้นมาทางซ้ายครับหมิงขึ้นมาทางซ้ายเจอกับมิลเลียนหมิงเบรกหลอกแล้วจะส่งเข้ากลางยังติดเสหมิงรออยู่ข้างหน้าเฉินส่งเข้ามาให้หมิงโอ้สวยมากลูกนี้ครับ ทะลุช่องครับลูกนี้ลูกมาที่เสเสกับหมิงครับ
แล้ว
เสกับหมิงครับหมิงไม่โดนหลอกไอ้เสดำไปด้านหน้าอีเซิงตามไปเก็บก่อนครับมาถึงหมิงทางซ้ายหมิงเจอไอติมหมิงพยายามกดดันอยู่ครับหมิงวิ่งไล่อยู่ครับผมตอนนี้เล่นไล่อยู่ที่ริมบอร์ดไอติมเขี่ยลูกไปทางริมบอร์ดโอ้โหหมิงขยันครับ ลูกมาตั้งเกมกันใหม่ที่โซครับโซอยู่ครับผมหมิงกับหมิงเจอยี่สิบโอ้โหหมิงตัดลูกได้ดีครับมากับหมิงครับตอนนี้ครับเอวาได้โอกาสทะลุเข้ามามีเสตามเข้าไปไล่เอวาเข้าขวาแล้วยิงเข้ามาหมิงตามไปเก็บ rebound ได้หมิงเปิดเข้ากลางยังติดขาของทางเบอร์ยี่สิบ พยายามเข้าครับเด็กๆครับ ไหลผม เจอเซิงชิปเบาๆครับหมิงห้อยตรงกลางอยู่ครับอีเซิงหมิงเข้ามาให้หมิงหมิงจะ ชิปหลอกเข้าไปครับผมโอ้โหอีเซิงลูกนี้จ่ายได้สวยครับผมป่าและเป็นออกสัญญาณหมดเวลาครับผมเปลี่ยนที่สามครับ ยินดีให้กับขอแสดงความยินดีให้กับผู้ชนะและให้กำลังใจกับผู้ที่แพ้ในวันนี้นะ ยิ้มครับยิ้มครับ ตัน ทางกิตตี้แบร์เขาลูกมาให้กับอักมาถึงหมิงครับหมิงโดนงัดอยู่ไปตีอักกับหมิงช่วยกันและเป็นไอบีหมิงกลับมาเซตเกมมาออกไปใจอีกทีแล้วยิงเข้าไปครับเป็นเป็นนินิชาเพื่อครับ อ่ามองชื่อไม่เห็นก็ขอไปครับผม น้องเบอร์ยี่สิบเก้าแล้วครับใครรู้คอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับ ชัปปี้ชัปปี้หมิงเข้ามาไล่ครับหมิงเคาะไม้ไปถึงดีไม่เสียจังหวะชัปปี้ส่งต่อให้กับทางเบอร์ยี่สิบเก้าครับ ยี่สิบเก้าขอมาหาตีหมิงเข้าไปกดดันอยู่ครับ ตีไม่มีทางเลือกต้องดัมไปก่อนตุนตามเข้าไปเก็บพอได้ครับยังเซฟไม่ได้ครับโกลี่ปราบหมิงเข้าไปไล่ เอวาก็มาช่วยครับ หกสิบองศามาที่หมิงเจอกับชัปปี้ครับชัปปี้ถึงก่อนชัปปี้เลี้ยวมาหมิงวิ่งไล่ครับ อีเติงก็มาช่วยครับเป็นทางกิตตี้แบร์ได้บุกครับอีเติงกด speed ติดในตัดทะลุช่องมาอะไรไงครับวนหลอกที่หนึ่งแบ็คแฮนด์เข้ามา โอ้ติดใต้ขาแล้วหมิงโอ้เรียบร้อยครับ กิตตี้แบร์ครับผม โอ้ยอดเยี่ยมครับอีเติงซัดเข้าไปติดใต้คานครับลูกก็ได้ออกมาหมิงเก็บ rebound เข้าไปได้ครับผม ลูกผมเองครับ แน่นอนครับผมเบอร์หกมันเก่งจริง หมิงเจอกาโต้ head to head ครับสองคนนี้เพื่อนกันมาก่อนแล้วผมโรงเรียนเดียวกันครับ กาโต้ได้ลูกก่อนครับกาโต้กับหมิงยัดไงโอ้โหหมิงเจอกาโต้นี่ เหมือนอารมณ์จะมานะครับ ฝาฟิวแล้วออกได้สัญญาณนะผม เรียบร้อยโรงเรียนจีนครับโรงเรียนจีนไทยครับ ทาง Bangkok Grizzly Bears ครับผมสามารถคว้ารางวัล ชนะเลิศของสายล่างครับผมกอดกันตัวกลมเป็นขนมครับครับ ยอดเยี่ยมมากครับเด็กๆทั้งสองทีมครับ ของ ยูสิบครับยังมีเกมชิงชนะเลิศของสายบนอีกนะครับรอลุ้นรอติดตามครับเดี๋ยวลุงหมีแพนด้าจะมาพากให้เป็นบางนัดครับผมแล้วแต่ request นะครับ request กันเข้ามาได้ครับผม